เลยครับ แหล่งอารยธรรมเก่าแก่ในแถบสุวรรณภูมิ ซึ่งพวกเขามีอาหารเส้นที่เรียกว่า คะนอมจิน คะนอมจิน
ฟังดูคล้ายขนมจีนมากเลยนะคะ
นั่นแหละที่มาของชื่อครับคำว่าคะนอม แปลว่า จับให้เป็นก้อน หรือนวดให้รวมตัวกัน ส่วนจิน แปลว่าทำให้สุก รวมกันคือ แป้งที่ทำให้สุกแล้วจับเป็นก้อน ซึ่งตรงเป๊ะกับภาพที่เราเห็นแม่ค้าตะล่อมเส้นขนมจีนขึ้นจากน้ำแล้วจัดเป็นจับพวงสวยๆวางในถาดหวาย
โอ้โห ฟังดูมีศิลปะมากเลยนะคะ คือชื่อไม่เกี่ยวกับจีน แต่เป็นคำมอญที่บอกวิธีทำซะงั้น
ใช่ครับ พอคำนี้เข้ามาในภาษาไทย เสียงก็เพี้ยนไปเรื่อยๆ จากคะนอมจิน เป็นขนอมจีน เป็นขนมจีน แล้วบังเอิญไปพ้องเสียงกับคำว่าจีนพอดี
อ้าว สรุปขนมจีนไม่เกี่ยวกับจีนเลย แต่ดันโดนชื่อหลอก
<laughs> ถูกต้องครับ